เราได้จัดงบเริ่มต้นที่ 1,500 บาทไปจนถึง 6,000 บาท มาลองกันเลยครับผมกับการตกทุ่งนาครั้งแรกของบ่าวอาม โอ้มันก็ฟู่เลยว่ะ
ตับเลย
ถ้าวันนี้ผมไม่ได้ปลานะเบ็ดคันนี้ผมแจกฟรีเลย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องบ่าวอามตอกสดนะครับทุกคนและในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการจัดงบสร้างเบ็ดตกปลาคันแรกนะครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 2 แล้ว วันนี้เราได้จัดงบเริ่มต้นที่ 1,500 บาทไปจนถึง 6,000 บาท เราใช้เจเปียวหมุนอีกเช่นเคยนะครับผมมาดูกันซิว่าเจเปียวเนี่ยจะได้งบเท่าไหร่มา3 2 1หมุน
ไม่เชื่ออี
อุ้ยงบ 3,500 ครับทุกคนวันนี้เราจะจัดคันเบ็ดในงบ 3,500 บาทมาดูกันซิว่าที่ร้านเขาเนี่ยจะได้ของดีหรือของกากกันแน่นะครับทุกคนไปกันเลย let's go โคตรร้อนเลยทุกคนคือผมเจอร้านใหม่นะครับร้านเนี่ยคือแบบของเยอะมากๆนะครับผมโคตรเยอะแต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านนะครับว่าเบ็ดของเราเนี่ยเป็นยี่ห้ออะไรลอกยี่ห้ออะไรกบยางแบบไหนหรือว่าอะไรยังไงก็รอดูนะครับผมเดี๋ยวขอตัวไปทำธุระก่อนนะครับแล้วก็กลับบ้านไปเราจะไปตกปลากัน มาดูกันซิว่าผมเนี่ยได้อะไรแบบไหนบ้างนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยสาย PE นะครับของนันนิคอมมานโดนะครับผมราคา 290 นะครับผมแล้วก็เหยื่อปลอมนะครับไก่ชน 29 บาทนะครับผมแล้วก็กบยางฟีนิกซ์นะครับราคา 120 บาทผ้าปิดตาปิดหน้าเขาแถมมาให้นะครับผมที่ร้านแถมมาให้ไม่คิดนะครับถ้าซื้อเองก็ 35 บาทตะกั่ว2อัน5แล้วก็กิฟ35 บาทแล้วก็เหยื่อปลอมอีกนะครับอีกตัวหนึ่ง55 บาทเอ็นหน้านะครับ150ตะขอนะครับ20 บาทมาดูของใหญ่นะครับก็จะใช้เป็นลอกของสไปเรลอ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับสไปเรลสีเขียวนะครับผม้
โอ ยเสียชื่อแม่เขาหมด
ไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับคนราคา 1,800 นะครับผมนั่นแหละก็ได้เป็นสีเขียวแบบนี้มาเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าลื่นมากแล้วก็คันเบ็ดเป็นของไบสัน F2 สีแดงโคตรจ้าบเลยนะครับผมนั่นแหละครับก็ทั้งหมดนี้นะครับที่เราจ่ายเงินไปนะครับราคาทั้งหมดก็อยู่ที่ 3,300 บาทตกได้เลยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า EP นี้เราจะตกปลาได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงนี้ที่บ้านผมก็ฝนตกด้วยนะครับน้ำเนี่ยล้นแล้วก็ปลาออกจากบ่อเยอะมากโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ประกอบเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็นกบยางฟีนิกซ์นะครับไม่รู้ว่าใบพัดไหนดีสุดนะแต่ผมขอแกะเป็นเดิมๆที่มาจากร้านเลยดีกว่าพร้อมแล้วครับไปดูหมายแรกกันเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะตีได้หรือเปล่าจะฟู่จะมุ่นจะอะไรหรือเปล่าครับไปดูกัน let's go ก็วันนี้นะครับเราก็มี FC ทางบ้านนะครับผมชื่อน้องอะไรวะ
แหลม
น้องแรมนะครับผมเขาก็เป็นสายตกปลาเหมือนกันนะครับน้องพามาที่บ้านพอดีนะครับมาดูกันซิว่าเบ็ดไบสันเนี่ยจะทำให้ผมได้ปลาช่อนหรือเปล่าก็รอดูนะครับผมบ่อพ่อผมเนี่ยน้ำเพิ่งขึ้นเลยนะครับทุกคนแล้ววันก่อนเนี่ยคือแบบว่ายังไงอะปลาออกมาอยู่ในไร่มันนี่แหละพอผมจับได้ช่อนใหญ่นะครับผมแล้วก็อยู่ในบ่ออีกหลายตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันซิว่าหมายนี้นะครับเปิดแรกเนี่ยจะฟู่หรือเปล่านะครับผมมาดูกันโอ้โห เดี๋ยวมาลองตกกันเลยวันนี้ต้องมีช่อนอะบอกเลยเพราะว่าวันนั้นเนี่ยผุดหลายตัวแล้วผมมายืนดูผุดหลายตัวนะครับอยู่ข้างฝั่งมาดูกันซิว่าผมจะล่าอะไรหรือเปล่าใช้กบยางฟีนิกซ์นะครับวันนี้ โอ้ยมันหมดลอกแล้วมันสั่นจังวะโอ้โหหมดลอกเลยครับทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าได้ปลานี่ว้าวุ่นนะครับทุกคนเพราะว่าลอกหมด รอมาสั้นด้วยเลย ระยะใกล้ก็พอนะครับผม
ไปทำไมป่านู้นบออยู่นี่โอ้
ล้อฝั่งไงล้อฝั่งโธ่จะบ่นทำไมวะผมไล่ฝั่งอยู่ทุกคน ทุกคนครับผมยังตกไม่ได้เลยเนี่ยตกมาก็เกือบ1 ชั่วโมงแล้วนะโคตรท้อเลยทุกคนร้อนมากตกก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนหมายใหม่ดีกว่าครับทุกคนผักบุ้งโคตรเยอะผมไม่ขี้เกียจเอาแบบผักบุ้งออกจากเหยื่อปลอมอ่ะแม่งเกาะดีมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวหาหมายใหม่นะครับที่เป็นแบบหมายแบบที่ไม่รกอ่ะทุกคนเพื่อแบบจะตกง่ายๆเนาะไปดูกันเลย let's go ก็สำหรับน้องๆหนูๆคนไหนนะครับที่อยากได้คันเบ็ดจากบ่าวอาร์มคันนี้นะครับทุกคนซึ่งราคาคันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 3,300 นะครับอย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปเนาะถ้าใครอยากได้นะครับแบบพร้อมตกเลยก็คอมเมนต์มานะครับแล้วก็กดติดตามบ่าวอาร์มไว้นะครับทุกคนแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะแบบว่ามีที่อยู่มีช่องทางการติดต่อด้วยนะครับผมไม่ใช่แบบว่าคอมเมนต์ไปเรื่อยเปื่อยนะทุกคนผมก็ซื้อมาผมตกแป๊บเดียวผมก็เอาไปแจกเหมือนเดิมนะครับผมใครอยากได้ก็ทำตามกติกานะครับใครดูคลิปนี้จบแสดงว่ามีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ากติกาเนี่ยอยู่ท้ายคลิปนะครับผม จะได้ปลาหรือเปล่าวะเนี่ยผมจะไม่ยอมแพ้นะครับเดี๋ยวผมไปตกที่หมายทุ่งนาต่อนะครับเดี๋ยวผมขอฝึกก่อนก็แล้วกันนะครับวันนี้คือฝึกทั้งคลิปเลยคือมีแต่แบบฝึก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 นี่แหละคือรอบนี้ดีอย่างหนึ่งคือตีไม่ค่อยฟู่สักเท่าไหร่นะครับโอเคครับทุกคนวันนี้ก็เป็นหมายใหม่นะครับเป็นบ่อใครก็ไม่รู้นะครับผมไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะคือแบบน้ำโคตรเยอะนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองตกกันดูซิว่าจะได้กันหรือเปล่านะไปลุยกันเลยออกตัวฟิชชิ่ง โอ้โหทุกคนครับเมื่อกี้ก็ตกไม่ได้เลยนะครับจากที่เห็นคือนั่นแหละขาดประสบการณ์นะครับผมต้องฝึกอีกเยอะนะครับแต่ยังไม่จบแค่นี้หรอกมันยังไม่จบแค่นี้นะครับมาทุกคนเดี๋ยวผมไปหาหมายทุ่งนาต่อนะครับนี่ข้างบ้านผมเลยนะครับผมนี่ดูแบบดูดิปลาออกจากบ่อมาก็มาอยู่ในนี้แหละทุกคนมาลองดูนะครับว่าจะได้กันหรือเปล่ามาลองกันเลยครับผมกับการตกทุ่งนาครั้งแรกของบ่าวอามนะครับว่าจะได้หรือเปล่าลุย โอ้โหมันก็ฟู่เลยว่ะจะรั่ว โอ้ทุกคนครับคือแบบว่ายังไงอะเงียบปิดเลยนะครับทุกคนแล้วแม่งกบจะพังเลยเนี่ยดูดิถลอกสัตว์เลย ทำผมแล้วล่าสุดไปกันต่อเลยกับคางต้นมะม่วงนะครับหมายใหม่ลุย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 ตัวนี้เป็นบ่อน้ำนะครับผมแล้วประเด็นฝาออกปลาน่าจะออกมานอกบ่อเต็มนะครับทุกคนเพราะว่าฝนตกแรงมากนะครับ มาลองมาลอง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ โอ้ เงียบปี๊ดเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่ามีปลาช่อนหรือเปล่านะลองตกดู ยกรันอันนี้ดูไหม ยกดูไหมจะได้รู้ว่ามีปลาไหมมาลองยกดูกัน โอ้ไม่มีปลาเลยนะครับผมโอเคผมกลับไปตกที่บ่อพ่อผมดีกว่านะครับทุกคนมาครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองตกบ่อพ่อผมซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับมาดูกันซิว่ากบยางฟีนิกซ์เนี่ย ปลาช่อนจะกินหรือเปล่านะครับผมโอเคไปลุยกันต่อเลย ปูจัดเลย พันสยับเลยเนี่ยโถเอ้ยพอเลิกตกวันหลังค่อยว่ากันใหม่ ท้อว่ะทุกคน ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่2ของการตกปลาของบ่าวอามนะครับวันนี้เราก็ได้น้องๆ FC แถวนี้นะครับทุกคนได้ข่าวว่าเองเคยตกปลาได้เยอะใช่ไหมเอาดี
ครับเคยตกได้
ๆประสบการณ์คันนี้ตกมากี่ตัวละ
7-8 ตัวครับ
แล้วราคาเท่าไหร่เนี่ยรอกกับเบ็ดเนี่ยรวมกัน
200 กว่าบาท
200 กว่าบาทตกได้ 6-7 ตัวผมซื้อมาตั้ง 3,000 กว่าบาทแม่งตกไม่ได้สักตัวจะรั่ววันนี้ผมก็เลยให้กบไม้น้องมาตัวนึงนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะตกกับน้องเขานะครับทุกคนน้องเขามีประสบการณ์พอสมควรนะมาเดี๋ยวเราผมมาเริ่มตกกันเลยนะครับผมชื่ออะไรนะเองชื่ออะไรนะ
ชื่อโชกุนครับ
น้องโชกุนนะครับผมกับการตกปลาช่อนของเขาในครั้งนี้จะได้หรือเปล่ามาดูกันไปลุยเว้ย let's go
มันตีกิ่งไม้ ปลามาอยู่ข้างใต้อะ ตับเลย
รับเลย
ตัวใหญ่อยู่ ตีไม่ได้ไม่ต้องตีหรอก
มันติดไม้เหรอ
มันตีไม่เข้าไม่ได้มันอยู่ตรงชิดปูนอะ
ลองใส่อีกปักหนึ่งดิ
กบทราย
กบไม้ใส่ตูดนะครับผม มันต้องใส่ตูดได้ไง
เนี่ยมันใส่แล้ว
ใส่ตูดดิ
แต่นี่คือไม่ใส่มันไม่ใส่อันนี้คือใส่
แต่ผมค่อยตกนะผมยังไม่อยากโชว์ฝีมือไงเพราะจริงๆก็ผมโหดนะครับทุกคน
นี่ไง
เอาดิ
ตีมันไม่เข้า ตาละแหวเหยีย โอ้ ฟันงู
จัดไปอีกไม้ จังหวะนี้
ไม่ถึงอ่ะ
จะถึงพุ่มหญ้าใช่ไหม
เนี่ยพอติดต้นไม้เนี่ยตีเรียบร้อย
ไปอีกฝั่งหนึ่งดี
ตีเลยมันไปแล้ว
เอ้ย
เห็นไหม แล้วมันไม่ออกมากัดนะมันสงสัยระแวงเหยื่อเอาใช้กบยางดีกว่า มาดูกันว่าของบ่าอามจะคู่ไหมครับบ่าอามแต่งลอกอย่าง
ฮะ
บ่าอามแต่งลอกอย่าง
ยังเดิมแต่ว่าสายสั้นหน่อยนะ
เดิมเดินเยอะ
พันมาไม่เยอะพันมาไม่เยอะเบี่ยงได้ไม่ไกลหรอก ครับผมตอนนี้น้องใช้ลอกราคา 3,000 โตนะครับ
ไม่ถึงเนี่ย โอ้โหเฉียง
มันเบาเปล่าเบี่ยงสวนลมอะ มันสวนลมอะต้องทำใจ
มันมีตัวตามแล้วมันไม่กัดอ่ะ ผมก็ได้ตัวนะ
กบมาตัวนึงก็ยังดีได้กบขึ้น
นี่นะปั๊บมาปูนชกปั๊บของว่าอามเลย
ว้าวยอดไม้ครับผมยอดไม้เลยครับผม
เรามันไม่เกินอ่ะ
ธรรมดา เอาเบี่ยงเลยเบี่ยงเลย โอ้ย
ธรรมดา ของบ้าอาม ล้อเก่ามันไม่โดนใจ
นี่เป็นไง โอ้โหเหวี่ยงเข้าไปเลยครับทุกคนประมาณนี้ยังไงครับ
อ่ะมันมีตัวตามที่ตรงนั้นน่ะตามนิดเดียวมันขยับตัวนิดเดียว
มีตัวตามอยู่นะครับมาดูกันซิว่าเราจะได้ปลากันหรือเปล่านะวันนี้มาแน่ครับมาแน่
ตามนิดเดียว
ใต้น้ำดำไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องลงดำแน่นอน
หมายลำห้วยเว้ย
ถึงพื้นเลยอ่ะ มัน ตื้นเราต้องใช้เหยียบผิวน้ำซะแล้ว กัด
กัดเหรอ
ก็ไม่โดน ติดอะไรไม่รู้อ่ะ
ติดสาหร่ายเปล่า
มันติดมันไม่น่าจะได้การมันติด
คิดว่าปลากัดแต่ไม่กินนะครับเดี๋ยวลองดู
หัวเขียวไง
ฮะ
หัวมันเขียว
ต่อหัวเขียวมึงไม่เคยเห็นต่อหัวเขียวเลย ยังไงครับจังหวะนี้
ไม่โดน ไม่ยังตาย
ยึดกระตุกแรงจัด กินแล้วใช่ไหม
มันติดมันไม่ได้กิน นะ
แม่งก็สาหร่ายจะลุดกระตุกซะอย่างแรงเลยโอ้โหรู้สึกไงกับเหยื่อชนิดนี้ครับคุณบอกความจริงไปดิ
มันรู้เลยเนี่ย ติดมากเลย มันใหญ่
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ววันนี้มาแน่
เพราะว่าไม่ได้เอาเหยื่อผิวหน้ามาตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันสื่อเรารู้ว่า มีปลามี
ถ้าปลาเห็นเหยื่อตัวเดียวมันกัดแน่นอนอ่ะ มันเหมือนอันนั้นไง
ครับยังไงครับ
การเมื่อกี้การป่ะอาม
หมุนแรงอยู่นะใต้น้ำอ่ะ
โดนตูด
ตูดเหรอ
เนี่ยตูดนี่เลยตูดเนี่ยเห็นไหมรอยมันกัดน่ะ
นี่รอยกัดนะครับทุกคนเฮ้ย
บูบเลย
เอาดิเอาดิ
มันหนีไปนู่นแล้วหรือเปล่า ตรงเนี้ย
นะ เป็นไงเป็นไง
มันกัดตรงนั้นน่ะ สายกูขาดแล้วบิ๊กสายกูขาดคือกัน
มาดิเอา
ไม่รู้อะไรอ่ะ
ตีตั้งหลายรอบเริ่มไม่กัดแล้ว
โอ้ไม่ใช่แล้วนั่นน่ะมะขามเทศน่ะ โอ้อีกแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เบ็ด 3,000 vs เบ็ด50นะครับผมมาดูกันซิว่าใครจะได้ปลาก่อนกันนะครับผมจังหวะนี้ยังไงครับเบ็ด50 vs เบ็ด 3,000 เมื่อกี้น้องเขาบอกว่ามันกินอยู่นะครับแต่ผมมัวแต่ไปตกบ่อนู้นไง
เนี่ยดูรอยที่มันรุดอ่ะ
เนี่ยตกตรงนี้นะครับทุกคน
มันบินมานี่เนี่ย
ครับน้องบิ๊กกับ
คันเวทโคตรแข็ง
นะครับผมศึกนี้ นี่หลุมปลา ใช่ไหม
ถ้ากบไม่รู้ตั้งตอนนั้นอ่ะ
ก็ไม่อยู่ไหน
กบใหม่
กบไม่
บิ๊กหมีอะ
กบใส่ของบ้าอ่ะ
อยู่ในกล่อง
ยังก็ไม่ตกอะไร
ไปกินแล้วดูว่า
มันไม่กินมันระแวงก็ไม่บอกอ่ะมันแรงพูด
ไหนขอ feel ที่ว่ารู้สึกไงกับเบ็ด ราคาหลักพัน
ลื่นครับ
feel ไหนลื่นไหม
ครับ
ลื่นมากไหม
มากครับ
บอกแม่ซื้อให้ไหม ขอตังค์แม่ซื้อไหม
ไม่รู้ครับ
แม่จะบอกแม่ไหมเนี่ยเผื่อแม่ดูคลิปนี้อยู่
ไม่มีครับ
แม่อยากได้เบสบอกแล้ว
ซื้อเองครับ เก็บตังค์ซื้อเอง
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาย้ำที่บ่อผมกับบ่อของลุงอีกสัก 3-4 ไม้นะครับผมแล้วก็จะพอละกับการตกปลาในวันนี้นะครับ2 วันเต็มๆกับการตกปลาของผมเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะครับปลาก็ไม่ได้ได้ตกเฉยๆได้ทดสอบเฉยๆนะครับว่าแต่ละเหยื่อแต่ละแบบเนี่ยเป็นอะไรยังไงเนาะก็วันนี้กับน้องโชว์อีกแล้วนะครับน้องโชว์ผ่านมาพอดีผมเลยเรียกมันตกบ่อผมนะ รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายจริงนะครับวันนี้คือถ้าไม่ได้คือไม่ได้เลยนะครับผมจบนะครับปิดจบ
สูบเลย
บ่อนี้ไม่เคยสูบเลย
แต่ว่าต้องมีตัวใหญ่
นี่นะครับทุกคนไม้
ก็มีคนมาตกอ่ะเหยื่อมันชินมาแล้ว
โอ้เป็นนะ
ที่แม่งตีติดต้นไม้
เหยื่อว่านั่นไอ้ก้อนไหนวะที่ทางไปฝั่งนู้นเหรอมังเบสฟูพังหมดเลย
มีตัวตามอ่ะ มีตัวตามไปกัดแล้วแบบอ่านก็ยึดพอดีแล้วมันก็หลายทาง แต่มันน่ากัดมาก
อันนี้ก็ดูว่าบ่อมันบ่อหนักตกไหน ใช่ไหม
ไม่น่ากัดแต่ว่ามันไม่กัดนะสูบเลยนะ สี่รอบว้า
โอ้
ว
โอ้ย ของมาแล้วนะ
กัดใหม่เถอะ เนี่ยจากสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองคือกันละเอาไปเล่นน้ำก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแก้ให้ ไป
โอ้ทุกคนครับถ้าวันนี้ผมตกไม่ได้นะผมแม่งเฟียงเบ็ดทิ้งนะจริงผมไม่ตกแล้วพูดจริงเลยนะครับมาดูผลงานผมนะครับทุกคนฟู่แบบ
เต็มโลก
ดูแกได้ไหมโชว์ แกได้ไหม
ไม่รู้
โอเคถ้าวันนี้ผมไม่ได้ปลานะเบ็ดคันนี้ผมแจกฟรีเลยผมบอกแค่นั้นแหละผมไม่เอาไว้หรอกมันไม่หมานะต้องไปซื้อใหม่นะครับทุกคนไม่สนหรอกโยนทิ้งลงบ่อแค่นั้นแหละ
ใจเย็นใจเย็น
โดนไปเอาเลยนะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ล็อกพังเลยเนี่ยโยนไปเนี่ย
พูดเล่นนะครับทุกคนพูดเล่นใครจะไปซื้อใหม่วะโถเอ้ยมันก็แค่การฝึกเนาะ ดูดิครับแม่งผมแบบท้อทุกคนผมท้อจริงนะคือการตกปลาครั้งเนี้ยใครเคยเจอปัญหาแบบนี้บ้างวะ
ไม่ตีว่าโล่งๆอ่ะแบบตีว่านี่
ไม่พี่ลืมตัดนี่ออกไงเพราะทุกทีพี่เบี่ยงไม่ติดไงเห็นโชว์เบี่ยงตรงนู้นไงพี่ไปยืนเบี่ยงตรงนู้นเห็นโชว์เบี่ยงไงก็เลยขยับมานิดนึง
เดินมานิดนึงเดินเต็ม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโถแล้วบอกแก้ได้เอาดีแก้ได้ไหม
เกได้แต่ว่ามันต้องหนาแค่ยืนรอนะ
นั่งรอก็ได้งั้น
เออนั่ง
ก็นั่งรอดีจะยืนทำไมวะโอเคทุกคนเดี๋ยวให้น้องเขาแก้ลอกให้แป๊บนึงนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะ
เออ
ไม่แป๊บเลยเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยละวะหนึ่งนาที
ครับผม รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวแก้ลอกแป๊บ ทุกคนครับใช่ครับน้องเขาแก้ไม่ได้ครับทุกคน
แกได้แล้วเนี่ยแกได้แล้ว
เผาลอกทิ้งแล้วครับทุกคนตอนนี้คือผมไม่ตกแล้วแหละผม
ใจเย็น
โอเคนายเอาเอง
นี่มึงลงน้ำไปดิ โอเคทุกคนผมไม่ตกแม่งแล้ววันนี้คือเมื่อวานลอกผมก็พังวันนี้ลอกผมก็พังอีกแล้วอ่ะทุกคนแบบฟู่จัดเลยอ่ะ
ทำไมต้นไม้ไม่ถูก
ไม่เป็นไรครับทุกคนโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละคือผมก็ฟู่เบ็ดก็ฟู่อะไรก็ฟู่ฟู่ฟู่ทุกอย่างนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมท้อทุกคน ใครอยากได้เบ็ดนะครับคอมเมนต์ไว้รอเลยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ไหน รับไปคอมเมนต์
ไหน
เฮ้ยให้คนดูดูก่อนดีไอพวกนี้มันจองเบ็ดแล้วทุกคนให้ดีไหมวะฮะให้กด1ให้กด2ไงคอมเมนต์มาถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์ชื่อที่อยู่มาจะส่งไปให้โอเคไหมเราเจอกัน
ให้
EP หน้า
คอยดูเลยทดสอบมากันหมดแน่นอน